ประพฤติผิดไร้ศีลธรรม ควรถูกเลิกจ้างหรือไม่ โดยสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเลย เมื่อลูกจ้างได้กระทำผิดไร้ศีลธรรม จากการที่ลูกจ้างทะเลาะกับแฟนสาว และทำการปล่อยภาพโป๊เปลือยของแฟนสาวไป จนมีข่าวลงหนังสือพิมพ์ เนื้อหาข่าวระบุว่าลูกจ้างเป็นพนักงานของบริษัทนายจ้าง ทำให้นายจ้างเกิดความอับอายจนเลิกจ้างลูกจ้าง เนื่องจากลูกจ้างทำผิดร้ายแรง และกระทบต่อชื่อเสียงของบริษัทของนายจ้าง การกระทำของลูกจ้างเป็นการฝ่าฝืนข้อบังคับการทำงาน ถึงแม้จะเป็นการกระทำที่อยู่นอกเหนือที่ทำงาน ก็ถือว่ามีความผิดร้ายแรง และระเบียบข้อบังคับของนายจ้างระบุไว้ว่า พนักงานต้องรักษาระเบียบวินัยที่กำหนดไว้โดยต่อไปนี้อย่างเคร่งครัด คือ การรักษาเกียรติชื่อเสียงของบริษัท ไม่ประพฤติชั่วต่อผู้อื่น ไม่กระทำผิดกฎหมายและศีลธรรมอันดี รวมทั้งไม่ประพฤติตนอันเป็นภัยต่อสังคมหรือบริษัท การที่ลูกจ้างฝ่าฝืนระเบียบข้อบังคับดังกล่าว ถือว่านายจ้างสามารถเลิกจ้างลูกจ้างได้ หากมีข้อสงสัย สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเลย